คุณเคยทำอะไรสำเร็จสักอย่างไหมครับ มันต้องมีบ้างแหละนะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่เล็กน้อย หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็ล้วนแต่เป็นความสำเร็จทั้งนั้น แต่คนเราเนี่ยกลับชอบโฟกัสที่ความสำเร็จใหญ่ๆ หรือรอให้มันสำเร็จจนมองข้ามความสำเร็จเล็กๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันไปหมด รู้ไหมครับ ว่าการที่เราทำแบบนั้นเนี่ยมันจะลดคุณค่าในตัวเองอย่างมากเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ สมมุติว่าคุณได้รับเงิน สิบ บาททุกวันจาก passive income เนี่ยคือแบบว่าอยู่เฉยๆก็ได้เงินทุกวัน แต่คุณก็จะมองว่าดีละ ต่อไปเนี่ยฉันต้องทำให้ได้วันละหนึ่งร้อยบาทแน่นอน คุณจะดีใจกับวันละสิบบาทแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ แล้วไปโฟกัสกับตัวเลขที่มากขึ้นทันที ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณได้หนึ่งร้อยบาท คุณก็จะดีใจกับมันแค่แป๊บเดียวเช่นกันครับ แล้วก็จะไปคาดหวังกับ หนึ่งพัน บาทต่อวันทันที เห็นไหมครับว่าความพยายามที่ผ่านมาตั้งนานของคุณเนี่ยถูกตอบแทนด้วยการดีใจเพียงชั่วครู่เท่านั้น มันเลยทำให้จิตใจของคุณเนี่ยรู้สึกต่อคุณค่าที่ได้มาน้อยลง และเริ่มคาดหวังมากขึ้น และเมื่อไม่ได้อย่างที่หวังเนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพ่ายแพ้ รู้สึกว่าความสำเร็จเนี่ยมันยากเหลือเกิน ฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณลองคิดถึงความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่ผ่านมาในชีวิตคุณครับ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ และคุณเนี่ยดีใจกับมันอยู่พักนึง อาจจะเป็นการสอบผ่านหลังจากอ่านหนังสือมาทั้งคืน หรือการที่คุณนั่งทำอะไรสักอย่างอย่างตั้งใจแล้วมันก็สำเร็จ หรือเรื่องอื่นๆในชีวิตคุณ ความสำเร็จเหล่านั้นเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันเนี่ยจะบอกกับคุณเสมอว่าถ้าคุณทำคุณก็สามารถทำได้ แล้วมันเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คุณมากขึ้นครับ เพิ่มคุณค่าในตัวของคุณได้มากขึ้นอีกด้วย ระหว่างที่คิดถึงความสำเร็จเหล่านั้นเนี่ยก็ลองคิดตามดูสิครับว่า โห ตอนนั้นเนี่ยฉันก็ทำอันนั้นได้นี่นา วันนั้นเนี่ยฉันก็ทำอันนั้นสำเร็จนี่นา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ที่ควรไปประกาศให้โลกได้รับรู้ แต่มันคือสิ่งที่เกิดจากการลงมือทำของคุณครับ แล้วมันก็สำเร็จ เห็นไหมล่ะครับว่า คุณไม่ได้ไม่เก่ง หรือไม่มีความสามารถอย่างที่คุณเคยคิดเอาไว้เลย และอีกอย่างเนี่ยเมื่อคุณทำอะไรสำเร็จเนี่ยก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองดูนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นรางวัลที่มีมูลค่ามากมายอะไร แต่แค่มีผลทางจิตใจก็พอครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยมักจะสะสมเงินไว้ครับ แล้วเวลาที่ผมทำอะไรสำเร็จเนี่ย ผมก็จะสามารถเอาเงินตรงนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาซื้อของที่ผมอยากได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับความสำเร็จนั้นด้วย ถ้าผมสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสำเร็จมากๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้การทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้แค่ช่วยให้เรามีกำลังใจนะครับ แต่ทุกครั้งที่เราใช้เวลาในการประสบความสำเร็จเนี่ยเงินเหล่านั้นก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย คุณอาจจะลองสร้าง challenge ให้กับตัวเองก็ได้ครับ เหมือนการแทงหวยกับตัวเองอะครับ ประมาณว่าฉันขอเดิมพันกับเงินหนึ่งร้อยบาทนี้ ถ้าฉันทำสำเร็จเนี่ยฉันจะได้มันพร้อมเงินเก็บอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาซื้อของที่อยากได้ แต่ถ้าฉันทำไม่สำเร็จเนี่ยเงินหนึ่งร้อยบาทนี้ต้องเข้ากระปุก แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องมีเลยก็คือ คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆนะครับ ไหนๆมันก็เป็นของคุณแล้ว ความสำเร็จของคุณ ชีวิตของคุณ ฉะนั้นเนี่ยอย่าโกงตัวเองเด็ดขาดนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มสีสันให้กับชีวิตของคุณอีกด้วย คุณอาจจะเคยคิดว่าความสำเร็จเล็กๆที่คุณได้รับมาเนี่ยไม่มีใครมาดีใจกับคุณเลย มันเหมือนคุณทำมันได้ แต่มันเหมือนไม่มีค่าอะไร มันเป็นแค่เรื่องไร้สาระของคนอื่น คนอื่นๆเนี่ยทำได้ดีกว่าคุณตั้งเยอะ ความคิดแบบนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้คุณท้อแท้ใจนะครับ แต่มันจะทำให้คุณไม่มีแรงบันดาลใจในการทำงานอื่นๆอีกด้วย ฉะนั้นเนี่ยลองคิดดูสิครับ คนที่อยู่กับคุณตลอดเวลา คนที่รู้จักคุณดีที่สุด และคอยช่วยเหลือคุณผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปพร้อมกับคุณ เขาคือใครครับ เขาก็คือตัวคุณไงล่ะครับ การที่คุณยินดีกับตัวเอง นั่นก็เหมือนกับการที่คุณได้ฉลองกับเพื่อนแท้ที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต มีอะไรดีกว่านี้ไหมล่ะครับ และเชื่อผมสิ ความสำเร็จเล็กๆ และเชื่อผมสิ ความสำเร็จเล็กๆของคุณในวันนี้ มันจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต และหลังจากที่คุณดีใจกับมันเท่าที่เห็นว่าสมควรแล้วเนี่ย ก็เริ่มต้นเป้าหมายต่อไปได้แล้วครับ แล้วเอาความสำเร็จเก่าๆเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้กับตัวคุณ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ทำได้ขนาดนี้แล้ว ลุยต่อสิ มันต้องสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าคุณยังเอาแต่รอความสำเร็จที่ใหญ่ๆ แล้วมองข้ามความสำเร็จเล็กๆอยู่ มันยากมากเลยนะครับ ที่ชีวิตคุณเนี่ยจะมีความสุข ผมไม่ได้จะบอกว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ แต่ความสำเร็จที่ได้มาโดยที่ไม่มีความสุขเนี่ย มันจะไปมีค่าเท่ากับความสำเร็จที่ได้มาพร้อมกับความสุขได้ยังไงล่ะครับ จริงไหมล่ะ และสุดท้ายเนี่ย ถ้าใครฟังถึงตรงนี้เนี่ยยังไม่กดติดตามเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปให้แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้เนี่ยผมทำลงทุกสัปดาห์เลยนะ ทางช่องจิตวิทยาเล่าเรื่อง เรื่องราวดีๆเนี่ยก็เหมือนกับเชื้อเพลิงอะครับ มันจะช่วยเติมไฟให้คุณมีแรงบันดาลใจที่จะสู้ต่อไปอีกครั้ง ใครที่ปกติเจอแต่เรื่องลบๆบ่อยๆเนี่ย เปิดไปก็เจอแต่คนด่ากันทะเลาะกันเนี่ย ยิ่งควรฟังเรื่องราวดีๆเลยนะครับ เพราะมันเนี่ยจะช่วยให้คุณเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตมากขึ้น เคยได้ยินไหมครับว่าคนที่อยู่ในสังคมแบบไหนเนี่ยชีวิตของเขาก็จะเจอเรื่องแบบนั้น ฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเจอเรื่องราวดีๆในชีวิต ก็อย่าลืมฟังคลิปดีๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ